ครับ สวัสดีพี่น้อง อรุณสวัสดิ์ในมื้อเช้าของเช้าวันที่ 4 พฤศจิกายน มื้อนี้แม่ยายจื้นตื่นแต่เช้า เอาบรรยากาศสวยๆ ตอนตะเว็นขึ้น อยู่ทางโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง บรรยากาศงามงาม พร้อมกับหมอกติดต้นข้าว โอ้ย อ่อนซ้อน พู้นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีดี สูดอากาศมื้อเช้า เฮ้ย หอมใบข้าวเด้ พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย อยากให้เห็นซั้นดอก กะจั่งอยากให้พี่น้องได้เบิ่งกับอากาศเช้านี้ โอ้ พี่น้อง หอมกลิ่นข้าว กลิ่นใบข้าวยามมื้อเช้า คิดพ้อตั้งแต่เป็นเด็กน้อย ยามมื้อเช้าจั่งซี้ ตั้งแต่ข้าวบ่ทันมีฮวง ลุกแต่เช้าไปยามเบ็ด ไปยามลอบยามไซยามมื้อเช้า ช่วงนี้แหล้วปลาลง พอไปยามลอบยามมื้อเช้า โอ้ยเนาะ โอ้ย คิดพ้อแต่คราวเป็นเด็กน้อยเด้ อยากให้พี่น้องทางไกล อยากให้พี่น้องทางใกล้ อยากให้พี่น้องผู้อยู่ไกล คิดพ้อบรรยากาศเก่าๆ ตื่นยามมื้อเช้า ออกท่งออกท่าไปไฮ่ไปนา พี่น้อง โอ้ นาทุ่งนี้มีต้นข่อย มีฮ่มข่อยพร้อม งามหลายพี่น้อง พี่นะ ฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศยามมื้อเช้า เพราะว่าช่วงนี้ เพิ่นว่าโควิดเข้ามา ให้ระมัดระวัง มากับคนต่างด้าว สูดอากาศในมื้อเช้าพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้ว ใกล้สิแล้ว เหลืออยู่พี่น้อง เหลือบ่หลายดอก เพิ่นก็มาเฮ็ดมาคือเก่าละ ช่าง ใกล้สิแล้วแล้ว ทางนี้ ตื่นยามมื้อเช้า พาพี่น้องเลาะโดม พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เมื่อคืนเพิ่นก็ซ้อมเดิก ยายจื้นนอนฟังจนว่าฮอดตี 2 อยู่นี่ล่ะพี่น้อง บ่ไปไส เอาบรรยากาศ อยู่กับโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละ พาพี่น้องเลาะย่างเล่น โอ้ย ข้าวทางพี้มันสุกแล้วตั๊วนี้ พุ้นน่ะ ข้าวมันสุกแล้ว สิได้เกี่ยวแล้ว ฝั่งทางเขียวๆ นี่ยังบ่ทันได้แก่ มันก็เป็นน้ำนมเขาเอิ้น แต่ว่าทางไกลๆ เห็นบ่ เหลืองๆ หม่องนั้นก็สิได้เกี่ยวไวๆ ตั๊วนี้ พาพี่น้องเลาะ พาพี่น้องย่างเล่นซั่นดอก ฝั่งทางนี้บ่เฮ็ดบ่ หาลมตีเข้าไปก็สิบ่คือเก่า นี่คู่ชีพแม่ยายจื้น ตัวนี้จอดซะก่อน เดี๋ยวพ่อสิพาเลาะ หาซิดเบสตัวน้ำลง <laughs> นะพี่น้อง นี่แหละ บรรยากาศยามมื้อเช้า ย่างอยู่เลาะโดมเลยพี่น้อง บ่ไปไสดอก ตื่นขึ้นมาก็สิกินกาแฟ พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งกันนะ ซั่นดอก ต่างออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นนะ หมู่ทันได้ตื่นพี่น้อง มิดซีรี มียายจื้นตื่นผู้เดียวอยู่ห้องที่สอง <laughs> พาเข้าห้องก่อนพี่น้อง เปิดเอาบรรยากาศยามมื้อเช้าก่อน โอ้ย บ่ไหว ฮ้อนอ้าว มื้อคืนนอนยาก แจ่มๆ แล้วพี่น้อง โอ้ย ออนซอนเด้ ตะเว็นพุ้นน่ะ ขึ้นแล้วพี่น้อง ตะเว็นขึ้นสูงแล้ว ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อ้าว สิพาเบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้อง สวยมาจักหน่อย เลาะไปเลาะมา เลาะมาเลาะไป บ่ไปไสมาไสก็เลยอยู่หม่องเก่านี่แหละพี่น้อง บัดนี้ก็เลยว่า เอ้า สิไปจั่งใดมาจั่งใดน้อ อาบน้ำอาบท่าแล้วก็เลยนั่งเล่นในห้อง ได้ยินว่าอันแม่ยายแหลมสิพาไปซื้อ โอ้ ไปอันยามลอบว่าซั่น อยู่ไสบุ เสื้อผ้าก็บ่ได้เปลี่ยน แล้วไปน้อ เอาใส่ขี้ร้ายหลายไปยามลอบนั่นน่ะ เบิ่งตัวอย่างแน่นี่ อย่าใส่ขี้ร้ายหลายไปยามลอบ เบิ่งตัวอย่างแน่นี่
ใช่ เอารถใหญ่ตรงนี้ไป
เอา
พูดอะไร
เดี๋ยวรถไผ ผมก็บ่กล้าขี่รถผู้อื่นเด้ รถเจ้าของมีอยู่น่ะ ชวนผม ผมก็สิเอารถผมตั๊ว นอกจากเจ้าชวนเจ้า เจ้าชวนข่อย ข่อยจะเอาให้เจ้าเอารถไป คันเจ้าชวนข่อย ข่อยก็สิเอารถข่อยพาไป คันข่อยชวนเจ้า เจ้าเอารถเจ้าพาไปเด้อ มอไซค์นี่เด้ หวงหาสิแตกว่าซื้อมาน่ะ พาไปได้แหม ขี่เป็นบ่รถน่ะ มื้อนั้นข่อยมานำก้นเจ้าบีบไฟเลี้ยวมาแต่พุ้นน่ะ สะพานพุ้น แต่ว่ามาแต่ไสมื้อนั้น เอ้า พ่อใหญ่นี่บีบไฟเลี้ยวค้างมาแต่หึงพุ้นซั่นดอก <laughs>
เพื่อไว้ตัว
เพียกับเพียโพด ทางเลี้ยวอยู่ตั้งว่าเป็นกิโล
เอาอันเปิดแล้วบ่มีตี บ่จืน
โอ้ย เอาไปหยัง ไปยามมอง บ่ได้ไปหาชุมชน
เอา
ปลามันติดโควิด
โอ้ ย้านหลายถืกเด้อ ผมสิบอกให้เด้อ ผมเห็นมาเด้อ ย้านตาย ตายซ้ำ
ตายด้วย
อย่าว่าดิพ่อ
ก็กันดีกว่าแก้เนาะ
กันก็กันยามไว้ กันบ่แม่นแนว
ไปหาคนบัดเอาไว้ใต้หูดัง
ไปหาคน
บัดปิดหูดัง
เป็นซั่นตั๊ว
ใช่เลย
โอ้ย พุ่น ตาใสพี่น้อง ปิดฮอดตาบัดนี้ ไป
โอ้
มา พาไปเอาปลาบัดนี้ จักมื้อแล้ว
7 มื้อ
ปลาน่ะ ปลาที่พอ เจ้าคือเฮ็ดบาปข้อยแท้บาดนี้ พาข้อยไปเอาปลาแดก คือไปเอาปลาเน่า สิพาอีพ่อไปยามรอบพี่น้อง เบิ่งสถานที่พร้อมว่ามันหาลางเทื่อพ่อไปซิดเบ็ดก็สิได้ไปนะ เบิ่งสถาน
แล้วตัวที่มักเจ้าเจ้าเลยแล้ว
เบิ่งสถานไป เบิ่งสถานที่ไว้
ปรับปรุงก่อน
<coughs> เพิ่นย่างเข้าไป ย่างเข้าไป เพิ่นกำลังเฮ็ดนั่นอยู่ กำลังออก พี่น้อง กำลังสร้าง <coughs> มื้อเช้านี่ก็ล็อกพาย่าง มื้อนี้ก็บัดนี้สิเอาต่อเนื่องไป พาอีพ่อแหลมไปยามรอบก่อน มาแล้วพี่น้อง <coughs> บัดนี้ก็สิได้ขึ้นรถขึ้นลาเบิ่งเด้อบัดนี้ นี่ล่ะ บ่ไปไสดอก อยู่กับพี่กับน้องนี่ล่ะ มา มา ปลาได้ 7 มื้อแล้วมันแฮ่งสิเน่าตื่มเด้ คันไปสวยหลาย เป็นมื้อที่ 8 เด้บัด
เด้อ นั่งเด้อ
เอา ใส่ ไป บัด นั่งนานละ ยังอ่ะ ยังคือยังอ้วน
ตำอยู่ สมองมีฟันเฟี้ยนอยู่เนี่ย
ยังคือสิฟันเฟี้ยน
ฟันเฟี้ยนตัวมันต่ำหนูหลาย กระท่อมเนี่ยว่ามัน 20 เที่ยแล้วล่ะ
เฮ็ดสูงโพดมั้ง
เออ สูงโพด ต่ำบ่ถึงเนาะ
แม่น คันเฮาเฮ็ดต่ำๆก็สิไคอยู่ อ่ะ พี่น้อง บัดนี้สิได้พยายามรอบ คิดว่าได้หรือบ่ได้
ซ้ำได้ป่นนี่คือสิได้วะ
ซ้ำได้ป่นคือสิได้ เอ้า พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปต่อไปว่าสิได้หรือบ่ได้
คันเขาบ่ยามก่อน
แน่ คือว่าจั่งซั้น เป็นแต่บ่มั่นใจแท้เนาะบัดนี้
บ่ กำลังเที่ยวเขากำลังยาม มันหลายมื้อ
เออ เอา จั่งไปเบิ่งเด้อพี่น้อง สิได้หรือบ่ได้ พี่น้องถ้าคอยติดตามชมคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณ สวีดัส สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกับอย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ